ในเดือนสิงหาคมนี้เป็นเดือนที่ประเทศเราชงชงกันนะครับ เพราะประเทศไทยเรา เกิดในปีเสือ เดือนนี้เป็นเดือนลิง การทำธุรกิจหรือทำอะไรสักอย่างเนี่ยครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงมาก
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
สวัสดีครับ พบกับซินแสมังกรธนากรตันอาวัชนการ ในเดือนสิงหาคมนี้เป็นเดือนที่ประเทศเราชงชงกันนะครับ เพราะประเทศไทยเรา เกิดใน ปีเสือ เดือนนี้เป็นเดือนลิง การทำธุรกิจหรือทำอะไรสักอย่างเนี่ยครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงมาก ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุเกี่ยวกับการเดินทางเอาไว้ก่อน ผมมาวันนี้จะบอกวันดีวันเฮงสำหรับคนจีนรุ่นเก่าแก่โบราณ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษา ฉะนั้นมันเป็นฤกษ์ยามที่ดีสำหรับ พระที่ทำการปลุกเสกพระ สมัยก่อนเขาจะมีอยู่สามชุด ชุดละสามสามวัน นะ คือเซ้งซิวคาย เซ้งคือวันที่เป็นบวงสรวงก่อน บวงสรวงคือทวยเทพเทวดาท่านเสด็จมา แล้วซิวคือเก็บสะสมทุกอย่างเก็บทรัพย์ฝังทรัพย์พวกนี้ครับ แล้วสุดท้ายก็คือตัวคาย คือตัวเบิกเนตร ฉะนั้นเป็นวันดีที่มาสองชุด ในวันที่แปด ที่เก้า ที่สิบ นี่เหมาะกับการ มาปลุกเสกหรือทำของเราที่คิดจะเริ่มต้นทำกิจการอะไรเปิดครั้งแรกน่ะ ให้เปิด นิมนต์พระมาเปิดวันที่แปด อ่าแล้วก็ทำการสวดหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งในวันที่เก้าวันที่สิบเปิดร้านเลย เนี่ยคุณจะขายดีมากเลยแปด เก้า สิบสิงหาชุดหนึ่งมีชุดที่สอง สามวันติดต่อกันอย่างนี้เหมือนกันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเพราะฉะนั้นยี่สิบ ชุมนุมเทวดาบวงสรวงทุกอย่างทวยเทพเทวดาจะมารับฟังและยินดีที่จะคุ้มครอง วันที่ยี่สิบเอ็ดเก็บสะสม เก็บทรัพย์เอาทรัพย์สินทรัพย์สมบัติไม่จ่าย อ่านะแล้ววันที่ยี่สิบสองเปิดทุกอย่างเปิดทุกประตูเปิดทุกห้องเพื่อรับสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น ฉะนั้นคุณลองทำตามฤกษ์ยามที่ดีที่สุดประจำเดือนสิงหาคมชุดแรกแปด เก้า สิบชุดสอง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ความเฮง และความรวยจะเกิดขึ้นกับคุณ ทันทีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ